โดราเอมอนตอนบ่อน้ำร้อนกลางอวกาศของชิซุกะ
ที่นั่นนะมีดาวเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยล่ะ การได้แช่น้ำพร้อมกับดูดาวไปด้วยเนี่ยมันฟินสุดๆไปเลยล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยบ้านตากอากาศของนายมีบ่อน้ำร้อนกลางแจ้งด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ พวกนายก็น่าจะสร้างบ่อน้ำร้อนส่วนตัวไว้บ้างก็ดีนะอ่ะ จริงสิ พวกนายไม่มีบ้านพักตากอากาศสักหน่อยนี่นาเนอะอ่ะแหม่ขอโทษทีโทษที
ยี่
ได้แช่น้ำพร้อมกับดูดาวไปด้วยงั้นเหรอวิเศษจริงๆเลย
สำหรับชิซุกะจังคนสวยจะมาลงแช่เมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะ
ฮะ
แค่อ่างอาบน้ำที่มองเห็นดาวเอาจริงก็ไม่เห็นต้องไปไกลขนาดนั้นเลยนี่
ฮ
เฮ้ย
อ๋อจริงเหรอ
ะ แกบอกนะว่านายจะมองเห็นดาวจากบ้านตัวเองได้เพราะว่าหลังคาบ้านพังอ่ะ
นั่นสิขี้โม้
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยฉันมีบ่อน้ำร้อนที่มองเห็นดาวสวยๆจริงๆนะ พูดไปแบบนั้นนะหาทางช่วยด้วยสิ
อ๋อ เอ้ยเอาอีกแล้วเหรอนายอ่ะ
ขอร้องเถอะฉันสัญญากับเขาไปแล้วว่าจะให้ลงแช่น้ำ
ไม่ก็ช่วยไม่ได้อะนะใช้ไอ้นั่นก่อนแล้วกัน เชือกบ่อน้ำร้อน
อ่ะ อันนี้ใช้ยังไงเหรอ
อ่ะก็แค่กางออกนะ แล้วก็วางลงไปเลย
อ่ะ
นั่นเห็นไหม
เฮ้อน้ำร้อนนี่
นั่นละน้ำร้อนดีเลยนี่ร้อนสบายจังเลย ร้อนดีจัง
กลิ่นหอมด้วย
น้ำร้อนแบบนี้นะดีต่อร่างกายด้วยนะ
ฉันว่าสมองฉันเริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วล่ะ
เหรอ6 คูณ 8
เท่ากับ68อ้าวจริงสินั่งแช่น้ำร้อนแล้วดื่มอะไรไปด้วยดีกว่าเนาะ เอ๊ะ ชนแก้
ชนแก้
ว
วดื่ม เฮ้ย
ว้าย
สบายจังเลยเนาะ
นั่นสิสบายจริงๆเลยอ๋อจริงด้วยแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่เห็นดาว
อ๋อน่าเดี๋ยวเจ้าม่อนจัดการเองนะ ด้วยเครื่องฉายภาพ3 มิติ นี่ไง เป็นยังไงบ้างเล่า
ว้าวแบบนี้ชิซุกะต้องชอบแน่ๆเลย เอาล่ะชิซุกะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้ ว้าว
บ่อน้ำร้อนกลางป่าไง
<laughs> จริงด้วย <laughs> อุ่นดีจังเลย
มองข้างบนด้วยสิ
กลิ่นหอมด้วยโอ้ โอ้โหสวยจังเลย
แช่เลยไม่ต้องเกรงใจ เอาล่ะตามสบายนะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ เฮ้ย <laughs> มีความสุขจังเลย
ลุยเลยหุ่นยักษ์ประจันบาน
ชิสุกะจะพอใจหรือเปล่านะเนี่ย
แหมเอาแต่ดูทีวีนะหนังสือหนังหาไม่ยอมอ่านมีการบ้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือว่าตอนนี้นะครับผมเข้าห้องไม่ได้น่ะแล้วจะทำทีหลังนะ
รีบทำเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่า
ทำซะเดี๋ยวนี้แหละ
ยอมแพ้แม่เลยฮะ
แล้วทำไมท่าทางดีใจนักเล่า
ชิสุกะจ๋า คือโทษทีนะพอดีแม่จะให้ฉันทำการบ้านน่ะฉันก็เลยต้องมานะ ขอโทษที่รบกวนนะ
แย่จัง
ชิสุกะดูชอบใจมากเลยล่ะ
อ๋อเหรอดีแล้วล่ะดีแล้ว
อ้าวตายแล้วดันลืมเอายางลบมา
เอาเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะนายน่ะท่องหนังสือไปเถอะ
ฮะ นี่
ชิซุกะจ๋า เฮ้ยเอ้ย พอดีเขาบอกว่าลืมยางลบอะสิจริงๆเลยนะโนบิตะนี่ไปเอาไหนเลยแย่ชะมัดเลย
นี่แน่
ยังมีอะไรที่ลืมไว้ในห้องอีกหรือเปล่านะ
ได้ยินเสียงซ่าๆมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะทำอะไรกันอยู่นะ โนบิตะ
จะอ้าวแม่ขึ้นไปชั้นบนแล้วล่ะ
ฮะ อุ้ย
อ๋อเอ้ยฮะ
เฮ้ย
จะอุ้ยฮะไปแล้วเฮ้ย แย่แล้วเฮ้ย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 
โนบิตะตั้งใจอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่าฮะเอ๊ะ ตายแล้ว
ใจ โอ้ยเปียกไปหมดเลย
นี่อะไรเนี่ย
แล้วชิสุกะล่ะ
อ้าวเอ๊ะแล้วไปไหนแล้วอะไปไหนแล้วอะฮะ
เชือกแบบนี้เนี่ยทิ้งมันไปซะทิ้งไปเลย
เดี๋ยวครับอ้าวทิ้งไปแล้ว
จ้า โอ้ยชิซุกะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ชิซุกะ
ชิซุกะอยู่นี่เอง
ฮะอีกแล้ว ฉันจะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนคือคราวหน้าฉันจะสร้างบ่อน้ำร้อนเพื่อเธอคนเดียวเลยนะแล้วไม่ให้มีใคร
โอ้ย
ไม่ต้องมาพูดดีไปเลย
รบกวน บ่อน้ำร้อนอวกาศอะไหมถ้าเป็นบ่อน้ำร้อนที่นั่งมองโลกจากอวกาศได้เป็นยังไงอะชอบ
อะไรนะ
เอ๋ย ทำไมนายถึงชอบให้สัญญาที่เป็นไปไม่ได้กับคนอื่นอยู่เรื่อยเลยอะฮะ
มันเผลอไป
ให้ตายดิบ่อน้ำร้อนที่มองเห็นโลกได้งั้นเหรอก็คงจะต้องสร้างเอาไว้บนดวงจันทร์แล้วนะ เฮ้ย
เนอะ
นี่
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยบุยเอ้ยไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลืมไปว่ามันไม่มีอากาศ อากาศอัดเม็ด อ๊บจ้ะ ฮะ น่าจะใช้ได้แล้วละบ้าง เอาละเท่านี้ก็มีอากาศแล้วแต่ว่ารอแป๊บนึงนะถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวอากาศจะลอยหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้ถุงมืออากาศ ทำให้อากาศแข็งตัวซะ แต่ไม่ให้แข็งมากเกินไป แบบนี้แบบนี้โอเคไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
โอ้โห อ่ะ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นเพราะว่าดวงจันทร์มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลก6 เท่านะร่างกายของเราก็เลยเบากว่าเดิม
โอ้เย้
ถ้างั้นเอาตรงนี้แล้วนะอ้าวฮึบนี่
เย้
เรียบร้อยนายไปเรียกชิซุกะมาได้แล้วล่ะ
โอเค เชิญสู่บ่อน้ำร้อนอวกาศ
ขอเชิญสู่บ่อน้ำร้อนอวกาศ
เราสร้างเพื่อชิสุกะโดยเฉพาะเลย
แช่น้ำตามสบายเลยนะ
<laughs> ขอบคุณมากจ้า อ๋อแล้วคราวนี้อย่ามากวนอีกล่ะ
รู้แล้วล่ะนะ
น่าไว้ใจ
คืออ๋อถ้าอย่างนั้นนะ หุ่นยนต์บอดี้การ์ด ให้มันจับหน้าชิซุกะเอาไว้นะ ฮึบนี่ โนบิตะลองเดินเข้าไปที่บ่อน้ำร้อนดูสิ
ฮะ เฮ้ย อ้า
โอ้
<laughs> นอกจากชิซุกะแล้วนะถ้าใครเข้าใกล้บ่อก็จะโดนไล่ออกมาแบบนี้แหละ
งั้นก็คงวางใจได้แล้วล่ะ
พูดด้วยปากก็ได้นี่รู้เรื่องหรอก
เอาละ
ตามสบายเลยนะ
ตามสบายเลยนะ
ว้าว โอ้ กว้างจังเลย <laughs> ท้องฟ้าสวยจัง น้ำดีกว่า วิเศษอะไรอย่างนี้นะ
ดูใหญ่ดูใหญ่เอ้ยโนบิตะนายนี่ทะลึ่งน่าดูเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยฉันแค่คอยเฝ้าดูเพราะเป็นห่วงชิซุกะเขาต่างหากเล่า
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะมีหุ่นบอดี้การ์ดอยู่แล้ว ที่สำคัญนะกล้องโทรทัศน์น่ะมันมองไม่เห็นคนที่อยู่บนดวงจันทร์หรอกนะ
อ้าว งั้นหรอกเหรอ โถ่เอ้ย หืม เฮ้ย เมื่อกี้นี้มันเอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ จะแย่แล้วล่ะจานบินน่ะมนุษย์ต่างดาวบุกชิซุกะอยู่ในอันตราย
นี่โนบิตะ อย่าเลยดีกว่านะวิธีนั้นน่ะมันไม่ได้ผลหรอก
นี่มันเรื่องจริงนะฉันเห็นจริงๆเอเลี่ยนบุกชิซุกะอยู่ในอันตราย
เฮ้ย ตาโนบิตะอีกแล้วทะลึ่งมากเลยนี่
ไอ้หัวหน้าโนเลย
โดนเต็มเต็ม
บ้า เป็ดดีกว่า
กลับเถอะ
ชิซุกะจ้า อ้าว
โทษโนบิตะอุตส่าห์ย้ำแล้วย้ำอีกไม่รู้เรื่องเลย
ใช่แล้วล่ะแบบนี้ไม่ดีนะโนบิตะ
คือมันเป็นความจริงนะมีจานบินมาเชื่อกันหน่อยดิ
โถเอ้ยยังจะพูดเรื่องนั้นอยู่อีกไม่ไหวแล้ว
ออกไปเลยทั้งสองคนนั่นแหละไป
เด็กสาวชาวโลกดุน่ากลัว
อย่ามองนะ
เจ็บ
ท้ายที่สุดโลกก็รอดพ้นจากการรุกรานของเหล่ามารร้ายจนได้